ในค่ำคืนที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดซึ่งควรจะเต็มไปด้วยความหวังของแฟนบอลปีศาจแดง กลับกลายเป็นเวทีแห่งความสับสน วุ่นวายและเสียงวิจารณ์ไม่รู้จบเมื่อ ManchesterUnited พ่ายคาบ้านต่อเอฟเวอร์ตันแบบหวุดหวิด ศูนย์ถึงหนึ่ง แต่สิ่งที่ทำให้แฟนบอลต้องขยี้ตาแรงกว่าผลการแข่งขัน คือเหตุการณ์ดราม่าระหว่างนักเตะแมนยูเอง การปะทะกันกลางสนามการโดนใบแดงสุดเดือดและบรรยากาศแบบที่ไม่มีใครคาดคิด กลายเป็นหนึ่งในค่ำคืนที่แฟนบอลพูดถึงยาวนานกว่าตัวสกอร์เสียอีก มันเริ่มต้นจากเกมที่รูปแบบเหมือนจะเป็นใจให้กับเจ้าบ้าน แมนยูครองบอลเยอะกว่าต่อบอลลื่นกว่าเอาบอลขึ้นหน้าได้บ่อยกว่าดูเหมือนทุกอย่างจะเข้าทางทว่าปัญหาที่ตามหลอกหลอนมาตลอดฤดูกาลกลับโผล่ขึ้นมาอีกครั้ง นั่นคือความไม่เด็ดขาดในพื้นที่สุดท้าย การจบสกอร์ที่ไม่เฉียบคมและที่สำคัญที่สุดคือความผิดพลาดง่ายๆในเกมรับที่เป็นเหมือนผีร้ายประจำทีมมาตลอดหลายเดือน เสียงเชียร์จากแฟนบอลที่คาดหวังจะเห็นความมั่นใจของทีมกลับมาชัดเจน ทว่าหลังผ่านไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เสียงเชียร์ก็ค่อยๆเบาลงกลายเป็นเสียงพรึมพรำบ่นความไม่เข้าใจกันของผู้เล่นเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ จังหวะส่งบอลที่ควรจะธรรมดากลับมีความลังเลจังหวะประสานงานที่ควรจะเนียนกลับดูขาดขาดเกินเกินผู้เล่นบางคนแสดงท่าทางหงุดหงิด บางคนตะโกนตำหนิกันเองเบาๆ และบางคนทำสีหน้าเหมือนหมดแรงใจ จุดแตกหักของเกมเริ่มก่อตัวขึ้นเมื่อเกิดจังหวะที่ผู้เล่นสองคนของแมนยูมองบอลคนละทางเหมือนไม่รู้ใครควรจะวิ่งปิดพื้นที่ สุดท้ายก็บังเอิญมาชนกันเองกลางสนาม ทำให้แฟนบอลที่กำลังนั่งลุ้นถึงกับร้อง โอย จังหวะนั้นไม่ใช่แค่การชนธรรมดา แต่มันเหมือนเป็นภาพสะท้อนความวุ่นวายที่ซ่อนอยู่ในทีมมาตลอด ไม่ว่าจะแรงกดดันในห้องแต่งตัวความไม่พอใจต่อฟอร์มการเล่นหรือความตึงเครียดจากเสียงวิจารณ์ภายนอก ทุกอย่างเหมือนระเบิดอยู่ตลอดเวลา แค่ว่าเมื่อคืนนี้ระเบิดมันตามมาแตกกลางสนามแบบต่อหน้าต่อหน้า หลังจากจังหวะชนกันเองผู้เล่นทั้งสองเริ่มถกเถียงกันอย่างดุเดือด ท่ามกลางเสียงโห่จากแฟนบอลบางส่วนที่เริ่มทนไม่ไหว ผู้ตัดสินต้องวิ่งเข้ามาแยกท่าทีของทั้งคู่ร้อนแรงจนเพื่อนร่วมทีมต้องเข้ามาดึงกันแทบไม่ทันมันเป็นภาพที่ไม่มีแฟนบอลแมนยูคนไหนอยากเห็น แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันกำลังเกิดขึ้นจริงต่อหน้าต่อตา และเมื่อสถานการณ์เริ่มแย่กรรมการก็ยิ่งทำให้เดือดยิ่งกว่าเดิม เมื่อมีจังหวะเสียบอลจากแดนกลางซึ่งนำไปสู่การสวนกลับเร็วของเอฟเวอร์ตัน ผู้เล่นแมนยูคนหนึ่งที่อารมณ์ยังไม่เย็นจากการปะทะกับเพื่อนทีมก่อนหน้านี้ กลับเสียจังหวะจนต้องดึงคู่แข่งล้มแบบชัดเจนผู้ตัดสินไม่ลังเลควักใบแดงตรงทันทีเสียงแฟนบอลแตกกระจายทันทีทั้งโห่ทั้งร้องทั้งสบถปนกันไปหมดบางคนถึงขั้นยืนลุกขึ้นเอามือกุมหัวเหมือนรับไม่ไหว บางคนตะโกนว่าอะไรมันจะขนาดนี้ การเหลือผู้เล่น สิบ คนทำให้เกมของแมนยูยิ่งเสียสมดุลหนักเข้าไปอีก แต่สิ่งที่เลวร้ายกว่าในสนามคือบรรยากาศความร้าวในทีมที่เริ่มเห็นชัดเจนขึ้นทุกนาที จังหวะบ่นเพื่อนเสียงตะโกนตำหนิกันการเคลื่อนที่ที่ไม่พร้อมใจกัน ทุกอย่างไม่ใช่ภาพของทีมลุ้นแชมป์แต่เป็นเหมือนทีมที่หลงทางอย่างหนัก ในขณะที่แฟนบอลเริ่มพึมพำกันว่า คืนนี้ต้องมีดราม่าแน่ เอฟเวอร์ตันกลับฉวยโอกาสจากความปั่นป่วนของเจ้าบ้านได้เต็มที่ เกมสวนกลับของพวกเขาคมกริบกว่าเจ้าถิ่นหลายเท่า และสุดท้ายประตูก็มาในนาทีที่ไม่มีใครอยากให้เกิด จังหวะตัดบอลกลางสนามของเอฟเวอร์ตันที่เปิดบอลออกด้านข้าง ก่อนจะครอสเข้ามาผู้เล่นทีมเยือนซัดเต็มข้อบอลพุ่งเสียบเสาแบบที่ผู้รักษาประตูของแมนยูแทบทำอะไรไม่ได้ เสียงเงียบลงทั่วโอลด์แทรฟฟอร์ดเหมือนถูกตัดสวิตช์ทุกคนเริ่มมองหน้ากันด้วยความผิดหวัง บางคนส่ายหัวบางคนลุกออกไปเข้าห้องน้ำเพื่อสงบสติอารมณ์ แฟนบอลเด็กบางคนทำหน้าจะร้องไห้ เพราะทีมที่เขารักกำลังสูญเสียความมั่นใจต่อหน้าต่อตา แต่สิ่งที่ทำให้คืนนี้ถูกพูดถึงอย่างมากคือบรรยากาศสื่อไทยที่เข้ามาจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์แนวขำขันแซวหรือ reaction แบบสุดมันหนึ่งในเสียงที่ชาวเน็ตพูดถึงคือการบรรยายแบบล้อเลียนว่า แตงโมลงปิยพงษ์ยิง ที่กลายเป็นมุกที่แพร่หลายในโลกออนไลน์เวลาเกมมีจังหวะวุ่นวายหรืออะไรที่พลาดง่ายๆ มันถูกนำมาพูดถึงแบบขำขันกึ่งประชดกึ่งแซวสไตล์ฟุตบอลไทย ทุกครั้งที่แมนยูมีจังหวะผิดพลาด มีการชนกันเองหรือเล่นกันงงๆชาวเน็ตก็จะพิมพ์กันเต็ม เฟซบุ๊ก ว่า แตงโมลง ปิยะพงษ์ยิง เพื่อสื่อถึงความมึนงงแบบไม่รู้จะอธิบายยังไง เมื่อภาพของผู้เล่นทะเลาะกันเองถูกเผยแพร่ในโซเชียล ผู้คนเริ่มตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นในทีม ทำไมถึงมีอารมณ์ร้อนขนาดนี้ ทำไมถึงขาดความสามัคคีแบบที่เคยเป็นจุดแข็ง สื่ออังกฤษก็เริ่มรายงานข่าวเชิงวิเคราะห์เกี่ยวกับปัญหาภายในทีม ความไม่พอใจต่อแผนการเล่นความกดดันที่สะสมและความเหนื่อยล้าทางจิตใจของผู้เล่นที่ต้องรับมือทั้งผลงานและเสียงวิจารณ์ บางสำนักข่าวถึงขั้นรายงานว่าในห้องแต่งตัวหลังเกมมีการถกเถียงกันหนัก บางคนเงียบบางคนพูดเสียงดังบางคนทำท่าจะระเบิดอารมณ์อีกครั้งจนต้องให้สตาฟอร์โค้ชเข้ามาห้าม แหล่งข่าวบางรายบอกว่าบรรยากาศตึงเครียดมากจนแม้แต่คนที่ปกติไม่พูดอะไรมาก ยังต้องลุกขึ้นมาพูดให้ทุกคนสงบลง คำถามที่แฟนบอลถามกันมากที่สุดคือ แมนยูเป็นอะไร ทีมนี้หายไปไหน อะไรทำให้กลายเป็นแบบนี้ บางก็บอกว่าเป็นเพราะแผนการเล่นที่ยังไม่เข้ารูป บางว่าเป็นเพราะผู้เล่นบางคนเล่นไม่เข้าฟอร์ม บางว่าเป็นเพราะความกดดันจากตารางคะแนน บางว่าเป็นเพราะความคาดหวังสูงแต่ฟอร์มไม่ออก แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือความมั่นใจของทีมลดลงอย่างมาก และแทนที่จะช่วยกันเล่นกลับกลายเป็นความตึงเครียดระหว่างผู้เล่นเอง ในขณะที่ดราม่ากำลังพุ่งสายขำก็พุ่งแบบไม่ยอมแพ้โลกออนไลน์เต็มไปด้วยมีมการตัดต่อภาพผู้เล่นแมนยูชนกันเอง การตะโกนชื่อแตงโมลง พร้อมภาพปิยพงษ์ยิงจากมุมไกลแบบตลกตลกความฮานี้ทำให้บรรยากาศดราม่ากลายเป็นเรื่องให้หัวเราะปนเศร้าสำหรับแฟนบอลบางคน บางคนแซวตัวเองว่าถ้าจะเจ็บก็ขอหัวเราะไว้ก่อน อีกกระแสหนึ่งคือแฟนบอลบางส่วนที่ยังคงให้กำลังใจทีม บอกว่าทุกทีมมีช่วงเวลาที่ตกต่ำ และสิ่งสำคัญคือการกลับมายืนขึ้นให้ได้ บางคนย้ำว่าทีมเคยผ่านช่วงที่เลวร้ายกว่านี้มาแล้ว และนี่แค่บททดสอบหนึ่งเท่านั้น แต่บางคนก็ไม่ไหวจริงๆ ถึงขั้นเขียนโพสต์ยาวๆวิจารณ์การบริหารทีมการจัดตัวการซื้อนักเตะการฝึกซ้อมและแท็กทีมโค้ชแบบตรงๆบอกว่าทีมกำลังเดินไปผิดทางอย่างน่าเป็นห่วง บรรยากาศตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงคือฝั่งเอฟเวอร์ตัน แฟนบอลทีมเยือนดีใจสุดขีดกับชัยชนะนอกบ้านที่เต็มไปด้วยดราม่าของคู่แข่ง นักเตะเอฟเวอร์ตันบางคนให้สัมภาษณ์ว่ามันเป็นเกมที่วุ่นวายมาก แต่พวกเขาทำตามแผนได้ดีและมีสมาธิมากกว่า นั่นคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาคว้าสามแต้มสำคัญออกมาได้ แม้ความพ่ายแพ้จะเจ็บปวดแต่สิ่งที่ทีมต้องทำหลังจากคืนแห่งความวุ่นวายนี้คือการมองตรงไปข้างหน้า ต้องหาวิธีแก้ไขปัญหาในห้องแต่งตัว ต้องหาวิธีลดแรงกดดัน ต้องทำให้ผู้เล่นกลับมารู้สึกเป็นทีมเดียวกันอีกครั้ง ผู้เชี่ยวชาญหลายคนมองว่าการทะเลาะกันในสนามไม่ใช่เรื่องผิดปกติในวงการฟุตบอล มันเกิดขึ้นได้เสมอเมื่อทีมกำลังเจอความกดดัน แต่สิ่งสำคัญคือทีมจะจัดการอย่างไรหลังเหตุการณ์นั้น ถ้าสามารถพูดคุยกันได้เคลียร์ใจกันได้มันอาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนให้ทีมกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม แต่ถ้าปล่อยให้ความไม่พอใจสะสม มันอาจทำให้ทีมยิ่งแย่ลงกว่าเดิม แฟนบอลทั่วโลกกำลังจับตาดูว่าทีมจะตอบสนองอย่างไรในเกมถัดไป ทุกคนอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงอยากเห็นทีมกลับมามีความกระหายในการเล่น อยากเห็นนักเตะประสานงานกันอย่างมั่นใจอีกครั้ง และที่สำคัญคืออยากเห็นรอยยิ้มแทนเสียงทะเลาะ ส่วนเรื่องราว แตงโมลงปิยพงษ์ยิง ก็กลายเป็นมุกอมตะไปแล้ว แม้จะเริ่มจากการล้อเลียนแต่สุดท้ายมันก็ช่วยให้แฟนบอลยิ้มได้ในวันที่ฟอร์มทีมรักทำให้ปวดหัว บางคนบอกว่า อย่างน้อยก็ยังมีอะไรให้หัวเราะ ค่ำคืนแห่งความวุ่นวายนี้จะถูกพูดถึงไปอีกนาน ไม่ใช่เพราะสกอร์ศูนย์ถึงหนึ่งแต่เพราะมันเป็นภาพสะท้อนของหลายอย่างในทีม ทั้งความกดดันความเหนื่อยล้าและความต้องการให้ทีมกลับมาแข็งแกร่งเหมือนเดิม และไม่ว่าจะดราม่าขนาดไหนแฟนบอลปีศาจแดงก็ยังคงอยู่ตรงนั้นเสมอ รอวันที่ทีมจะกลับมารอวันที่ความภูมิใจจะคืนมารอวันที่เสียงคำว่า แตงโมลง จะหายไปจากฟีดและถูกแทนที่ด้วยคำว่า แมนยูชนะ อีกครั้งในเร็ววัน